เอาละครับขามแก่นได้ฟรีคิกบ้างนะครับ ตอนนี้น่าจะทุ่มทีมกติกา
วันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ช้าง ร่วมกับ 4 สถาบัน แก่นนครวิทยาลัย ขอนแก่นวิทยายน สาธิตมอดินแดง และขามแก่นนคร ร่วมกันจัดงานจตุรมิตรสามัคคี 4 สถาบัน จัดการแข่งขันฟุตบอลศิษย์เก่าระหว่าง 4 สถาบัน บรรยากาศการแข่งขันจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปชมบรรยากาศกันได้เลยครับ
จตุรมิตรจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับมันเป็นผมว่ามันเป็นแนวคิดของ ผู้นำทั้งสี่โรงเรียนครับ คราวนี้เขารักการเล่นฟุตบอลด้วยกันอย่างผมเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนทั้งสี่โรงเรียนนี้หรอกครับ แต่เป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งในการทำงานของโครงการนี้ครับก็เลยเราได้วางโครงการกันมาได้มาสัก2 เดือนแล้วครับ คราวนี้ด้วยศักยภาพของขอนแก่นแล้วผมมองว่าการจัดกิจกรรมแบบนี้ เราทำได้ครับ ก็คิดว่าครั้งนี้เป็นการนำร่องถ้ามีโอกาสครั้งหน้า ก็จะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็คงจะมีในรุ่นต่อๆไปอีกนะครับ
ในนามของเครื่องดื่มตราช้างครับเราก็ยินดีที่จะเป็น partner แล้วก็สปอนเซอร์กับกิจกรรมต่างๆครับกิจกรรมฟุตบอลแบบนี้เราก็ยินดีนะครับครั้งต่อไปก็หวังว่าจะได้ต่อยอดกับทางพี่เปิ้ลแล้วก็ต่อยอดกิจกรรมถึงรุ่นน้องๆด้วยเราก็ยินดีกับทุกงานครับในนามของดื่มตราช้างแล้วก็ขอบคุณมากครับครับ
ผมตัวแทนของขามแก่นนะครับ ทีมวันนี้เตรียมทีมไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ ได้ซ้อมกันน้อยมากและรวมตัวกันน้อยมากครับ อาศัยประสบการณ์นักเตะล้วนๆครับ ส่วนการคาดหวังของทีมเห็นโพลเขาให้เป็นเต็งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ขอถ่อมตัวนะครับ แค่ขอได้เข้าร่วมก็มีความสุขแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวทางแก่นนครนะครับเป็นไงบ้างครับเกมเมื่อกี้
ครับผม ก็รู้สึกว่า
ได้พอใจหรือว่ามีอะไรต้องปรับในเกมต่อไป
ก็ถ้าตามรูปเกมก็ยังไม่พอใจนะครับ เพราะว่ายังไม่เข้าระบบเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาซ้อมยังนักเตะยังมาไม่ครบ แต่ก็ดีใจนะที่ได้3แต้มที่ได้2ประตูนะฮะอีก2นัดที่เหลือนี่ยังเป็นงานยากสำหรับของทีมแก่นนครนะครับผม
ครับมีทีมไหนต้องกลัวเป็นพิเศษไหมครับสำหรับแก่นนคร
กลัวทุกทีมครับน่ากลัวทุกทีมครับ
ครับ
แต่เราแค่ผ่านนัดแรกเองนะฮะเหลืออีก2นัด
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวต่อไปทางขอนแก่นวิทย์นะครับ แมตช์แรกคาดหวังยังไงครับพี่หนุ่ยคาดหวังยังไงบ้างครับแมตช์แรก
ครับผมตัวแทน ก็ ดูจาก สกอร์แล้วก็น่าจะ0-0อยู่นะครับ
ครับ
แต่ขามแก่นก็เล่นดีครับผู้เล่นเดินสายหลายคนนะครับขามแก่นผู้เล่นเดินสาย
ครับ เตรียมทีมนานไหมครับสำหรับขอนแก่นวิทย์
ก็โอ้เกือบทีมเกือบปีครับผมเกือบทีมเกือบปีถือว่าดีมากเลยครับ
ครับ
ทีมนี้เซตมาชุดนี้ดีมากเลยครับ คิดว่าไม่แชมป์ก็รองแชมป์นะครับผม้
โอ ครับครับ
แก่นนครก็ต้องเป็นห่วงนะครับทีม
ครับแก่นนครนี่แชมป์ไหมครับ
แต่ถ้าพูดถ่อมตัวก็คงแชมป์อะครับถ้าถ่อมตัวนะครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ถ่อมครับ
ก็คงที่ศูนย์ครับมาก่อนที่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
โอเค นะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ในส่วนของสาธิตออสตานะครับก็เป็น จุดรวมระหว่าง2สาธิต2ฝั่งนะครับซึ่งมีฝั่งศึกษาศาสตร์และมอดินแดงนะครับซึ่ง ตอนนี้เราได้มีการผนึกกำลังกันรวมกันเป็นทีมสาธิตออสตานะครับซึ่งก็มีนักเตะระดับอีลิกแนวหน้านะฮะ
จตุรมิตรศิษย์เก่าสามัคคี 40 บวกจังหวัดขอนแก่นครั้งที่1นะคะได้เป็นประธานกล่าวเปิดงานการจัดงานในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านดร.อัษฎางค์แสวงการผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจ พลอากาศตรีสุขสันต์ศรีถาวร ราชองครักษ์ประจำพระองค์ นายแพทย์เสริมศักดิ์ สุมานนท์อดีตนายกสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น นายพิเชษฐ์อนันทสกุลรองประธานบริษัทชัยชนะขนส่ง และสวัสดี นักกีฬาศิษย์เก่าทั้ง 4 สถาบัน และคณะผู้จัดการแข่งขันจตุรมิตรสามัคคี 40 จังหวัดขอนแก่น ในการแข่งขันจตุรมิตรสามัคคี 40 บวกครั้งที่ 1 วัตถุประสงค์เพื่อเน้น ให้สมาชิก ศิษย์เก่าทั้ง 4 สถาบันใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น ได้พบปะ เพื่อนพี่น้องเพื่อเรียกเปลี่ยนเรียนรู้ และกระชับมิตรโดยอาศัยกีฬาฟุตบอล เป็นจุดเริ่มต้น ดังคำกล่าวที่ว่า มิตรภาพเหนือชัยชนะนะครับ
โทษทีครับ อันนี้ของ
ก็จะเป็นนัดแรก
อะไรเอ่ย
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เปิดสนามอย่างไม่เป็น
สาธิตครับสาธิตออสตาครับ
ครับผม
ทางการนะครับ
เป็นไงวันนี้
ส่วน
วันนี้ฟิตครับ
หลังจากแข่งขันเสร็จ
ฟิต
เต็มที่
สิ้นในนัดแรกแมตช์แรกแล้วก็จะมีที่เปิด
1-0แน่ๆแก่นนครไม่รอดครับ
เตรียมกองเชียร์มาพร้อมใช่ไหมฮะ
การแข่งขันอย่างเป็นทางการ
กองเชียร์มาพร้อมครับ
ครับผม
นะครับ รวมถึง
มั่นใจ
มั่นใจครับเดี๋ยว
การแสดงก่อนพิธีเปิดนะครับการกล่าวเเปิดการกล่าว
คุณเอ๋ แก่นนครนี่ผม
ประกบไม่ให้ได้ยิงเลยครับคุณเอ๋เนี่ย
ต้อนรับนักกีฬากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดการ
ขอบคุณครับ
นะครับโดยประธานจัดการแข่งขันเลยนะครับให้ติดแถบแขนล็อกเลทให้เรียบร้อยเลยนะครับ
สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ อันนี้จากไหนครับ
เดี๋ยวผู้ตัดสินจะเรียกมา
ขอนแก่นวิทย์
เข้าสู่อุโมงค์แล้วปล่อยตัวลงสนาม
ขอนแก่นวิทย์ขอนแก่นวิทย์ลงคู่ไหนครับ
นะครับให้แต่ละทีมรับผิดชอบนะครับติดเลทนักกีฬาของตัวเองเลยนะครับ
ลง อายุ50 ขึ้น ความพร้อม
ก็
เต็ม
100%
100%
เกินร้อย
ไม่ถึงร้อยหรอก
อันนี้เกินร้อยใช่ไหมปะ
ใช่เกินร้อย
เกินร้อย
ครับ59เต็ม
59ตอนนี้59เกินร้อยเลยเกินครึ่ง
เกินครึ่งร้อย
โอ้เกินครึ่งร้อยนะครับ ผมมาจากไหนยังไงเปิดแล้ว
แบงค์กับไทยเวอร์เวทครับ
ถาม head coach นี่ถาม head coach นี่ head coach ทีมขามแก่นออสตาครับคุณโค้ชน้อยวิทยาของเอ็นครับวันนี้ทีมเราเป็นไงบ้างครับ
ด่วนด้วยแต่ว่ายังติด
ทีแรกได้ยินข่าวว่าเขาให้เต็งหนึ่งเลยนะครับแต่ดูตัวผู้เล่นแล้วดูเล่นน่าจะเต็งสุดท้าย
ครับเรียนเชิญนักกีฬาสองทีมครับเข้าสู่อุโมงค์ครับ
<laughs> นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็ถือว่าเป็น
วีระ
กิจกรรมนะครับรวมรุ่นแต่ละสถาบันนะครับเพื่อจะสร้างความเหนียวแน่นปึกแผ่นให้กับ จังหวัดขอนแก่นเรานะครับเพราะว่าพี่ๆทุกสถาบันทั้ง 4 สถาบันนะครับ
ขอบคุณที่รับช่างภาพด้วยนะครับ
เป็นบุคลากรที่ทรงคุณวุฒิเป็นบุคลากรที่
แล้วก็ขอบคุณ ที่
มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ
อุทัย ไทยนาดี
แต่จะเป็นการรวมพลังให้กับ จังหวัดขอนแก่นมีอะไรดีๆเพื่อจะสร้างอะไรดีๆให้กับจังหวัดขอนแก่นในอนาคตข้างหน้าก็ได้ครับนะครับการรวมตัวครั้งนี้
แล้วก็วันนี้เราได้
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ผู้ช่วยมา
ก็จะมีอะไรดีๆต่อไปก็
มา
เดี๋ยวดูวาระต่อไปครับผมมั่นใจว่าพี่ๆทุกทีมมีศักยภาพ
ให้ ดูแลในเรื่องสุขภาพ
ที่จะผลักดันจังหวัดขอนแก่นให้
การปฐมพยาบาลแล้วก็
เป็นเบอร์หนึ่ง ของประเทศได้ครับผม
ดูแลนักกีฬาทุกทีมนะครับขอขอบคุณน้องแบงค์นะครับ
โอเคครับขอบคุณคุณร้อนครับ ถามนักเตะไหมครับเอานักเตะสักหน่อยนะครับ
ผู้ช่วยมาดูแลนะครับ
ถาม บรรยากาศนักเตะหน่อยทีมนักเตะทีมขามแก่นเป็นไงบ้าง
ขอให้ขึ้นไปนั่งด้านบนอัฒจันทร์บนบริเวณที่จัดไว้ให้
ก็ดีใจครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันประมาณ
เตรียมเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อย
10 กว่าปีแล้วครับ
และก็นักกีฬาติดเลทอายุให้เรียบร้อยนะครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมวันนี้
วันนี้พร้อมครับวันนี้พร้อมครับ
ก่อนลง น้ำแข็งกองมือบริการแต่ละจุดนะครับ
พร้อมครับสู้ๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ด้านบน นะครับดูแลตัวเองเลยนะครับหมดแล้วสามารถลงมา
และนี้เลท40นะครับ4ตัว เอครับผม ไม่ไหวเมาค้างโอเค บอบบี้เลยครับ
โจ๊กไงพี่เซนเตอร์
โจ๊กอยู่หลังเว้ย
เราวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เป็นแมตช์ที่สำคัญสำหรับเราที่ได้มาร่วมกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขผิดพลาดอะไรขอให้ทุกคนให้อภัยกันอย่าทะเลาะกันอย่าว่ากันแล้วเราอย่าเอาฟุตบอลไปฆ่าคนฝั่งตรงข้ามเรา เล่นฟุตบอลด้วยกันเราต้องรักกันนะครับ เพราะเราเป็นแก่นนครด้วยกันตอนนี้เราคือแก่นนครด้วยกันนะครับแก่นนคร แก่นนคร แก่นนคร
เดี๋ยว 11 ตัวแรกนะครับ rate 50 จะมีพี่เฟิร์สเล่นเซนเตอร์ แล้วก็ พี่อัด ข้างบนครับ ด้าน
เดินลงเลยก็ได้ครับ
พี่อัดลงไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาพี่นุก่อนครับผมพี่นุกลางลุกนะพี่โอเคครับ rate 50 ลงก่อนครับ3ตัวลงเลย
โอเค ต่อไป45
rate 45 ใครบ้างครับขอดู rate 45 หน่อย
ยกมือหนะครับ
1 2
ขามแก่นได้บอลครับ คือบอลกันมาทางด้านซ้าย จ้า กันจะจ่ายใส่ไว้ครับบอลก็ใส่ครับ ก็ใส่ ขึ้นสั้นๆขาแก่นสาธิตอยู่มาพาบอลขึ้นไปได้จ่ายตรงนี้ติดยอดน้อย แล้วมาแล้วจ่าย สีชนไปถึงสุรินทร์เลยใช่ครับปีแล้วอุดร
ไปอยู่อุดร คนอะไรบ้างอยู่หลายจังหวัดเหลือเกิน คนไม่ได้ครับคนดีครับคนหลายบ้าน
ไม่ได้ ไม่ได้ครบจริงครับคนดีครับ
ไปทุกจังหวัดดีก็ยังขายน้ำอยู่ครับ
ใช่ครับ
น้องๆบริการถึงที่เลยนะครับ
ล่าสุดครับเนี่ยเป็นผู้จัดการประปาที่หนองเรือครับ
นั่น
ชาวบ้านโทรมาร้องเรียน
เรื่อง
เดือนเมษา บอกว่า ท่านผู้จัดการ น้ำประปาอยู่เรื่องก็หอน
นี่คือกองเชียร์นะครับ
ผู้จัดการประปาแก้ปัญหาไม่ได้ครับต้องโทรมาฟ้องนักข่าวครับ
โอ้มีสาว
โอ้ยบักลาน้ำมันฮ้อน
ประกบ
โอเค ทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดเลย ถูกไหมฮะอยู่ในมือเรา เราอยากได้ถ้วย เราอยากได้แชมป์ เราต้องทำงานร่วมกันทำงานหนักร่วมกันเสียสละร่วมกัน
เดี๋ยวทีมขามแก่นครับ
ทุกอย่าง ที่เราอยู่ในห้อง
ตอนนี้
มันจะสำเร็จทุกอย่างตามที่เราวางแผนเลย
ที่ทีมมารอแล้วครับ
เหนื่อยหน่อย อาจจะผิดพลาดบ้างเราช่วยกัน support ซึ่งกันและกันนะครับแล้วทุกอย่างที่เราวางแผนอยู่ในห้อง มันจะสำเร็จ เราต้องการมีความสุขตอนที่เราไปนั่ง ด้วยกันโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ทุกคนโชคดีครับผม
โอเคครับ
1 2 3
เสียงดนตรีของกระหึ่มกระหึ่มแบบเร้าใจนะคะกระตุ้นนักฟุตบอลทั้ง4ทีมขอเสียงปรบมือต้อนรับ การแสดงของ
นักกีฬาที่ทำการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเชิญพักผ่อนด้านบนเลยนะครับ
นักกีฬาเคารพ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาสองทีมครับ
เชิญนักกีฬาสัมผัสมือครับเชิญครับนี่ VIP ช้างนี่นำโดยท่านสันติละมุนเสงี่ยมครับอดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยส่วนที่
โอเคครับนักกีฬาขยับมาเลยครับนักกีฬาขยับมาเลย เสร็จแล้วขอถ้วยคืนให้น้องเปาด้วยนะครับท่านครับเพราะว่าเราต้องมอบให้อีก2ทีมนะครับ เอาเฮดังๆหน่อยครับ1 2 3ขามแก่นนคร ติดตามกับเราด้วยครับ คุณเปาครับเชิญครับเชิญเพื่อนครับ มาข้างหน้าด้วยก็ได้ครับโอเค 1 2 3แก่นนคร ทีมชนะเลิศอีกหนึ่งทีม ได้แก่ทีม KKW All Star ขอนแก่นวิทยายน ท่านดรมอบให้กับตัวแทนทีมด้วยครับ ตัวแทนทีม โอเค ได้ครับเดี๋ยวยาวครับ